วันนี้จะพาไป ประดิษฐ์อะไรนะ กิจกรรมสร้างสรรค์ ประดิษฐ์ถังขยะ เพื่อ บ้านสะอาด ประดิษฐ์ถังขยะเพื่อบ้านสะอาด ไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ที่เด็กๆต้องมีต้องเตรียม กระดาษหนังสือพิมพ์ เศษกระดาษที่เหลือใช้แล้ว นี่ก็เป็นอของวัสดุที่เหลือใช้แล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เหลือใช้นะคะ อ่าอันนี้เป็นอะไรถุงขนมนี่เป็นอะไรคะ ถ้วยปีโป้นะคะ แล้วก็มีอะไรคะ มีกล่องกระดาษลังกระดาษนะ หรือว่าจะมีอะไรคะ กระป๋องก็ได้ค่ะ กระป๋องที่สามารถนำมาเป็นถังขยะได้นะคะ แล้วสุดท้ายก็กาวลาเท็กซ์ค่ะ เด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์เลยนะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆไปประดิษฐ์ ถังขยะกับครูเหมียวกันเลยค่ะ เด็กๆค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนอุปกรณ์นะคะ ในการประดิษฐ์ถังขยะเพื่อบ้านสะอาดกันอีกรอบนะคะ อุปกรณ์ที่ครูเหมียวหามาได้ในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้าง นี่ค่ะ เป็นลังกระดาษค่ะ ลังกระดาษนะคะ ถุงพลาสติกค่ะ ถุงพลาสติกนะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะ กระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษสีที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ กระดาษที่ไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็สิ่งประดิษฐ์ที่ไม่ได้ใช้แล้วที่ทิ้งแล้วนะคะ สกอตไบรท์ค่ะ สกอตไบรท์ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ที่ทิ้งแล้วก็ถ้าเปียกก็ไปตากให้แห้งได้นะคะ แล้วก็ฝาค่ะ ฝาขวดนะคะ ฝาขวดน้ำดื่ม ฝาขวดน้ำอัดลมอะไรก็ได้นี่นะคะ แล้วก็ หลอดค่ะ หลอดกาแฟ หลอดอ่าพลาสติกนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ แล้วก็ อ่าพลาสติกค่ะ กันกระแทกนะคะอ่าเด็กๆนะ คุณพ่อคุณแม่เขาสั่งออนไลน์กันใช่ไหม สั่งของทางออนไลน์ก็จะมีพัสดุมาส่ง ในพัสดุก็จะมีลังนะ แล้วก็มีนี่พลาสติกกันกระแทก เด็กๆสามารถนำมาใช้ในการประดิษฐ์อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็นี่กาวลาเทคของคุณเหมียวค่ะ กาวลาเท็กซ์แล้วก็วันนี้ใช้แปรงนะคะ ใช้แปรงในการที่จะมาทากาวนะคะ เด็กๆมีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูเหมียวนะ เอาอุปกรณ์ที่ตัวเองมี แล้วลังเนี่ยลังกระดาษก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่ขนาดนี้ก็ได้ เอาแค่พอทิ้งขยะได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมที่จะประดิษฐ์ถังขยะเพื่อบ้านสะอาดแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปดูครูเหมียวทำได้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่คือลังนะคะ นี่คือลังของเรานะ เออขาดไม่ได้เลยลืมกรรไกรนะ เด็กๆต้องมีกรรไกรนะคะ อ่า นี่คือรังนะคะ รังที่เราจะมาทำเป็นถังขยะนะคะ เดี๋ยวครูเหมียวนะ จะตัดนะ ตัด ตรงนี้นะคะ ฝากล่องออกนะคะ ตัดฝากล่องออกค่ะ นี่ยังสามารถเอามาใช้งานได้นะคะ ตัดออกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะนำกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ ที่เราไม่ใช้นะคะ นำมาติดนะคะนำมาปะติดให้รอบเลยค่ะ ให้รอบลังเลยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องทากาวก่อน ทากาวลงไปบนลังค่ะ นี่ค่ะเด็กๆ หลังจากนั้นเราก็นำอะไรคะ นำกระดาษหนังสือพิมพ์ของเรานะคะ ติดลงไปเลยค่ะ รีดให้เรียบนะคะ รีดให้เรียบเลยนะคะ รีดให้เรียบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ครูเหมียวห่อด้วยกระดาษอะไรคะ กระดาษหนังสือพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆครูเหมียวห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เราจะไปตกแต่งค่ะ เราจะไปตกแต่งกันนะคะ เราจะไปตกแต่งลวดลายด้านต่างๆกันดีกว่าค่ะ การทำเลยค่ะ
เด็กๆอยาก
เอาที่เราต้องการทำเราถนัดแบบไหนเราก็ จินตนาการเลยนะคะ เราก็จินตนาการของเราไปเลยว่าเราต้องการแบบไหนนะคะ ได้กองดินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทากาวแล้วมาติดลงไปที่ถังเราด้านนี้นะ แต่ครูเหมียวว่า เราน่าจะมีเป็นพื้นหญ้าเนาะเหมียวตัดนี่นะคะ พับหลายๆชั้นนะคะ เด็กๆพับหลายๆชั้น แล้วเด็กๆก็ตัดทีเดียวเลยนะคะ ตัด ซิกแซกค่ะ ตัดซิกแซกไปซิกแซกมานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเด็กๆ แครอทแครอทต้องอยู่ใต้ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ ด้านนี้อ๋อเป็นอะไรคะ เป็นสวนแครอทนี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปทำอีกฝั่งนะคะ ฝั่งด้านนี้เราจะไปทำอะไรดีนะ เราจะทำเป็นอะไรดี อืม เราจะทำเป็นสวนดอกไม้ดีกว่านะคะ สวนดอกไม้ค่ะ ก่อนอื่นเลยสวนดอกไม้ก็ต้องมีหญ้าใช่ไหมคะ นี่คือหญ้าของเราพลาสติกค่อนข้างจะตัดยากนิดนึงนะคะ ต้องหากรรไกรคมๆนะคะ เด็กๆพับครึ่งไป พับครึ่งไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆก็ ตัดนะคะ ตัดซิกแซก ไม่เข้าเลยค่ะ ตัดซิกแซกอย่างนี้นะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆ กางออกมาก็จะเป็นแล้วเห็นไหมคะ อ่าเราก็ ไปคะ เราก็ไปแปะนี่เลยค่ะ ไปแปะที่กล่องของเราเลยนะคะ แล้วครูเหมียวอยากได้ นี่ อยากได้ถุงพลาสติกสีน้ำตาลนี้นะคะ สีน้ำตาล นี่ถุงพลาสติกสีน้ำตาล แล้วครูเหมียวจะใช้ นี่นะคะ อะไรเอ่ย สกอตไบรท์ ใช้ฝาขวดน้ำ แล้วก็หลอดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะออกมาเป็นแบบไหน นี่ค่ะเด็กๆเสร็จแล้วค่ะ ทุ่งดอกไม้ของเราเป็นยังไงบ้างคะ ทุ่งดอกไม้ของเรานะคะ อืมน่ารักไหมคะเด็กๆ เหลืออีกสองด้านฝั่งด้านข้าง สองข้างเราจะทำอย่างไรดีนะ เราเหลือ อะไรคะ เหลือสกอตไบรท์ เหลือฝาขวดน้ำ แล้วก็เหลือถุงพลาสติก เราจะทำอย่างไรดี งั้นครูเหมียวจะทำอย่างนี้เป็นลวดลายดีไหมคะ ลวดลายทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วฝาเราจะมาทำอะไรดีนะ เดี๋ยวเด็กๆ ไปดูกันเลยค่ะ ด้านข้างเสร็จแล้วนะคะ นี่เป็นรูปสัญลักษณ์คนทิ้งขยะค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ ฝั่งนี้สีน้ำเงิน อีกฝั่งหนึ่งเป็นสีเขียวค่ะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วสี่ด้านถังขยะของเรา สวยไหมคะ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆค่ะ เด็กๆลองไปทำดูนะคะ ทำในแบบของเรานะคะ ไม่ต้องเป็นต้องเหมือนใครนะคะ ถังขยะของครูเหมียว เพื่อบ้านสะอาด เยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ เก็บของค่ะ เก็บของให้เรียบร้อยนะคะ เก็บของนะคะ เก็บเสร็จแล้วนำไปทิ้งถังขยะนะคะ นี่เรามีถังขยะของเราแล้ว เหลือค่ะ ทิ้งได้เลยค่ะ นี่ค่ะเศษขยะที่เรานะคะทำเมื่อกี้นี้เราก็ทิ้งลงถังขยะของเรา ทิ้งลงถังขยะของเราเลยค่ะ เยี่ยมเลย เราเก็บขยะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทิ้งลงถังเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ถังขยะค่ะ ประดิษฐ์อันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำเป็นการบ้านค่ะ การบ้านนะ ให้เด็กๆประดิษฐ์นะถังขยะเพื่อบ้านสะอาด มาคนละหนึ่งชิ้น ชิ้นไม่ต้องใหญ่เท่าครูเหมียว ชิ้นพอดีพอดีนะคะ ไม่ต้องใหญ่มาก ส่งนะคะ ส่งมาเป็นการบ้านหนึ่งชิ้น เพิ่มเข้าไปในอัลบั้มวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ครูเหมียวรอดูผลงานสิ่งประดิษฐ์ของเด็กๆอยู่นะคะ